สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีโอกาสนำพระผงเจ้าสัวหลวงปู่ช้างสำนักสงฆ์หนองยายเม้าตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมามาให้ชมกันนะครับ เป็นเทพเจ้าที่ปลุกเสกหุ่นพยนต์ได้เข้มขลังมากนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อหลวงพ่อช้างแล้วทุกคนจะ นึกถึงเลยหุ่นพยนต์ของท่านนะครับ ที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ประสบการณ์สูงของ เมืองไทยนะครับ ผู้คนก็ต่างประเทศนะครับ ก็มานิยมบูชาวัตถุมงคลของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง ไต้หวันนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นพระผงเจ้าสัวหลังหุ่นพยนต์นะครับ เป็น พระที่ เราส่วนใหญ่เลยนะครับ ผมกล้าพูดเลยส่วนใหญ่เลย คือมองข้ามพระผงรุ่นนี้นะครับ คือผมไม่อยากให้มองข้ามนะครับ เพราะว่า พระผงองค์เนี่ย เราได้ทั้งหลวงปู่และได้ทั้งหุ่นพยนต์คอยคุ้มครองคอยช่วยเหลือนะครับอ่า ลักษณะด้านหน้านะครับ คือ เป็นพระผงเจ้าสัวพิมพ์เจ้าสัวนะครับ จะเป็นองค์หลวงปู่ช้างสำนักสงฆ์หนองยายเม้านะครับ นั่งขัดสมาธิเป็นประธานอยู่ในซุ้ม ด้านหน้านะครับ นี่คือเอกลักษณ์ด้านหน้านะครับผงเจ้าสัวนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นหุ่นพยนต์นะครับ จะเป็นหุ่นพยนต์อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็เขียน เขียนมีคำตรงนี้นะครับว่าเจ้าสัวพายพยนต์นะครับ ตรงนี้นะครับอ่านี่ครับ คือเราได้ทั้งหลวงปู่และได้ทั้งหุ่นพยนต์คอยคุ้มครองคอยช่วยเหลือนะครับ อ่าขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับอ่ามีคน ตีความหมายเข้าใจไปผิดนะครับ ว่าเจ้าสัวพายพยนต์เนี่ยคำว่าพายพยนต์เนี่ยคือไม่ใช่ผีพายนะครับ คือความหมายของหลวงปู่คือว่าเจ้าสัวครับ พระผงเจ้าสัวเนี่ยคือเจ้าสัวเนี่ยเอาหุ่นพยนต์พายใส่ย่ามไปด้วยนะครับ เหมือนขุนแผนนะครับ ที่เอากุมารทองหรือหุ่นพยนต์พายใส่ย่ามเวลาออกรบ เหมือนกันครับ นี่คือความหมายของหลวงปู่ที่แท้จริงนะครับ คือนำ หุ่นพยนต์พายย่ามไปด้วยนะครับนี่คือความหมายที่แท้จริงนะ แต่คนส่วนมากก็ตีความหมายไปผิดนะครับ กลัวเป็นผีพงผีพายกันไปนะครับ รุ่นนี้คนไทยนะครับจะมองข้ามกันนะครับ แต่ต่างชาตินิยมกันมากนะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับ อ ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับ หลวงปู่เองท่านยังเก็บไว้ในองค์ในชุดเนบของท่านนะครับ นี่คือผมมีโอกาสที่เป็นบุญของผมได้เห็นนะครับ ผมจึงมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ คือไม่อยากให้มองข้ามนะครับ พระผงเจ้าสัวพายพยนต์รุ่นนี้นะครับ จะหาองค์ที่สวยๆจะค่อนข้างยากมากนะครับ ผมกล้าพูดเลย ยากเพราะอะไร ยากเพราะว่า เวลาที่หลวงปู่ ท่านเจิมน้ำมันหอมของท่านนะครับ เป็นน้ำมันเมตตาของท่านนะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปกราบหลวงพ่อนะ จะสังเกตเห็นว่า ท่านจะมีน้ำมันที่ว่าในการปลุกเสกนะครับ แล้วก็ท่านจะเจิมทีละองค์นะครับ พอเจิมทีละองค์นะครับ ท่านก็ใช้พู่กันใช้ไอ้สีเมจิกของท่านนะครับ จะเขียนตรงยันตรงหน้าอกของท่านนะครับ ตรงรูปเหมือนของท่านเนี่ย จะทำให้อ่า ริ้วจีวรตัวยันนะครับ ก็จะเลือนลางหายไปนะครับ เพราะเป็นเนื้อผงเนื้อว่านเนาะ จะไม่คงทน ถ้าโดนน้ำโดนอะไร ยิ่งโดนการเรากดลงไปเขียนยันอย่างเนี้ย คือจบเลยนะครับ หาสวยๆยากมากนะครับ นี่ หาสวยๆยากมาก ที่ผมเอาออกมาสององค์นี้คือมีความแตกต่างนะครับ อ่า ตรงสีทองเนี่ยคือไม่ต้องห่วงครับ คือบาง คือเริ่มต้นเขาอยากทาสีทองเนาะ แต่สีทองมันจะ มันจะเลอะเทอะนะครับ เขาก็เลย จะพบเจอน้อยนะครับ จะพบเจอน้อย ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเจอสีทองในตรงนี้นะครับ องค์นี้ก็จะเห็นคราบน้ำมันเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ยังเห็นริ้วจีวร เห็นตรงยันตรงนี้ยังชัดเจนอยู่นะครับ จะมีดีคนละอย่างสององค์นี้นะ อ่ะ ผมพามาให้ชมนะครับ นี่ครับ อ่า เนื้อหามวลสารนะครับ เป็นเนื้อว่านมงคลของหลวงพ่อนะครับ และเป็นผงที่ท่านทำหุ่นพยนต์นะครับ นี่ทุกคนจะไม่รู้นะครับ เป็นหุ่นตามตำราที่ท่านทำหุ่นพยนต์นะครับ แล้วก็มีข้าวก้นบาทของท่านนะครับ อ่ะ ยังเจอเม็ดข้าวอยู่เลยนะครับ นี่ พวกเม็ดข้าวก้นบาทของท่านนะครับ จะเป็นว่านมงคลนะครับ ทางด้านโชคลาภเมตตาของท่านนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นองค์หลวงปู่นั่งขัดสมาธิอยู่ในซุ้มเป็นประธานนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีตรงยันนะครับ ตรงที่สังคติของท่านนะครับ นี่ นี่ซุ้มก็มีอักขระเลขยันนะครับ อันนี้ก็เป็นคราบน้ำมันเดิมๆนะครับ คราบน้ำมันเจิมเดิมๆครับ เป็นทองเริ่มแตะเบาแล้วนะครับ อ่า เริ่มแตะเบาก็จะเห็นริ้วจีวรนะครับ แต่ แต่น้อยมากนะครับที่จะเห็นสวยๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังว่าถือว่ายังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าความคมชัดก็หายไปนะครับ สังเกตเห็นใบหน้าหลวงปู่ไหมครับ จมูกปากไม่ค่อยเห็นนะครับ ตรงเม็ดตาหลวงพ่อเห็นแค่ฝั่งเดียวนะครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นหุ่นพยนต์นะครับ นี่ หุ่นพยนต์ เห็นไหมครับ เม็ด เม็ดข้าวก้นบาทนะครับ นี่ ข้าวแห้งข้าวก้นบาทของท่านนะครับ เป็นผงที่ท่านทำหุ่นพยนต์ของท่านนะครับ นำมาผสมแล้วก็ปั๊มเป็นพระเจ้าสัวพายพยนต์ออกมานะครับ นี่ครับ คนเราอ่ะส่วนใหญ่มองข้ามนะครับ แต่คนต่างชาติเขาไม่มองข้ามนะครับ พระผงเจ้าสัวพายพยนต์นี่ องค์นี้จะค่อนข้างเห็นเมตตาหลวงปู่สองข้างเริ่มพอเห็นนะครับ จมูกปากนะครับ นี่ แต่จุดเสียก็คือริ้วจีวรไม่มีนะครับ หายไปนะครับ อักขระตรงสังคติก็ไม่มีนะครับ เพราะหลวงปู่ท่านเจิมลงไป เจิมน้ำมันลงไปแล้วท่านก็เขียนด้วยนะครับ ก็ทำให้เนาะ เนื้อ เนื้อ เนื้อผงเนื้อว่านเนาะ ก็จะธรรมดาครับ รายละเอียดก็จะโดนหลุดออกไปนะครับ นี่คือด้านหน้าครับ สำหรับด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังองค์นี้จะชัดเจนอยู่นะครับ พิมพ์เจ้าสัวนะครับ นี่ ปั๊มเจ้าสัวนะครับ ดูฟอนต์นะครับ เจ้าสัวพายพยนต์นะครับ เจ้าสัวพายพยนต์นะครับ ทุกคนเขาไม่รู้ก็ธรรมดาครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นพีพายเหมือนกัน พอผมไปรู้ความจริงของอ๋อผมก็เลยทำคลิปมาแบ่งปันให้กับ ผู้ที่สนใจเคารพศรัทธาในองค์หลวงพ่อนะครับ นี่ เป็นหุ่นพยนต์นะครับ กล้ามใหญ่มากนะครับ นี่ อ่ะก็นำมาให้ชมกัน มา อ่าเล่าให้ฟังกันนะครับว่า เจ้าสัวพายพยนต์ไม่ควรมองข้ามนะครับ ขนาดหลวงปู่เองท่านยังเก็บไว้นะครับ ต่างชาตินี่คือ นิยมมากนะครับ เป็นเจ้าสัวพายพยนต์ได้ทั้งหลวงปู่ และหุ่นพยนต์คอยช่วยเหลือคุ้มครองนะครับ แขวนองค์เดียวจบเลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ สวัสดีครับ